เอาครับผมเนาะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม
อ่า
มาแล้วมาแล้วเสี้ยนขาดปัดพี่น้อง
อืม
อ่านี่ละสุดเตรียมกระสอบปุ๋ยอ่าเลขน้อยๆพี่น้องสี่สิบแตกตรงๆออกไปล่าสุดเลยพี่น้องเด้อ
อืม
เอาเข้ามาไหมพี่น้องใครเข้ามาติดตามเนาะ
ค่ะ
อ่ามื้อนี้
ค่ะ
ลาวขาดปั้ดจะนำเสนอให้เป็นของวันพุธที่สามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้
อ่าเฮามาติดตามนำกันเนาะได้ยินข่าวว่าสิปล่อยหกตัวเลย
อืม
อ่าเป็นได้ไดที่ยังสิโพดสิโพดแท้พี่น้องฮะมันสิอยู่ได้บ่ล่ะฮะ
สิอยู่ได้บ่
มันสิอยู่ได้บ่ฮะป้าโธสองตัวยังบ่พอหกตัวก็สิตรงๆเอารอติดตามไปพร้อมๆกันพี่น้องเนาะสำหรับลาวพัฒนาวันที่สามสิบเอ็ดนี้เนาะอ่าเป็นจังไดบาดนี่พี่น้องอ่าสำหรับลาวพัฒนา
อืม
นะเขามาเบิ่งน้ำกันว่าหันเพิ่นมา
อืม
อันอันนั้นก็เลย
คันรายการบ่
ขันรายการเนาะ
โอ้แต่ว่าเพิ่นฝันแม่นเนาะ
น่าก็ เพิ่นถือคืองวดพี่น้องแต่ข่อยบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นจักเที่ย
อืม
อ่าข่อยบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นจักเที่ยข่อยรู้จักว่าเพิ่นถือคืองวดทั้งสามตัวทั้งสองตัว
โอ้
เนาะเพิ่นอยู่แถวนี้แหละ
อืม
อ่าแต่ว่าบาดนี้
กลัวกลัวกลัวอยู่นี่บ่
น้องสาวน้องสาวน้องสาว
เออ เออเดี๋ยวจักหน่อย
อืม
อ่าเนาะเอาตัวใดก็หกตัวมีตัวใดนะ
หกเก้า
มีหกเก้า
อ่า
หกเจ็ดเก้าสอง
หกเจ็ด หกสองคือเก้าสอง
เก้าสอง
โอ้เก้าสอง
อ่าหกตัวนี่ขั้นจากตรงก็คือตรงได้เลย
ก็ซื้อซื้อตรงๆแล้วเนาะซื้อตรง
โอ้ซื้อตามที่ครูเจ้าที่ว่างให้นี่
ก็ซื้อตรงก็โต๊ดพันตัว
เออ
นั่น
โอ้ข่อยได้ยินแต่ว่าสี่ตัวก็พอแห้งแล้วพี่น้องบาดนี้ก็ให้หกตัวมาแล้วก็คือจังสิหาวหานแท้ล่ะเว้ย
เอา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 เมืองตั้งเราเมืองตั้งเนาะยัง
เสี้ยนอื่นสิบ่ ฮะ
ยังจำต้องตั้ง
เสี้ยนอื่นเสี้ยนดังๆสิบ่
วันนี้สามตัวเดี๋ยววันนี้ชุดสามตัวนี่เลย
หงายภาวะพุ่นบ่
เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองเหรอเจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสองอ๋อเจ็ดเก้าสองพี่น้องนี่ปล่อยมาครบ
อ้าวสามตัวเด้อเอาเขียนไล่ลงไปเลย
เอาต้องสี่ตัวพร้อมเนาะหกเจ็ดนี่นะ
อ่าเอาสี่เอาสี่ตัวก่อน
อ่าสี่ตัวก็หก
อ่า
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสิได้บ่ผิดหวังกันเฮาเขียนไปแล้ว เอฟ ซีพิจารณามึง
อ่า อ่า
เอาอืม
อ่า
จะวางแบบไหน
อืม
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นอันเฮาเขียนจังสิเห็นใน เอฟ ซี เพิ่นว่า
อ่า แล้วก็จับคู่
เอาจับคู่มานี่เพิ่นสิจับคู่แล้วพี่น้อง
อ่า
จับคู่เห็นไหนนะจับคู่
เออ
ครบบ่นี่ถือบ่นี่
มันจะคัดคัดคัดสามคู่นี่มา
ฮะ
หือ
สามคู่นี่ไม่เป็นตัวนี้ถ้าเราไม่หกคู่มาคัดหกคู่มานี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนี่วะนี่วะก่อนจะนี้มัน
อ่า
หกเก้าจังสิบ่
อืม อืม
หกเจ็ด
หกเจ็ด
อ่า
เก้าสองโอ้คนคัดมาคักแล้วพี่น้อง
เจ็ดสิบ
เอ้าถ้าหกเจ็ดมีโอกาสไปล่างตัวนี้ถ่ายบ้างแบบนี้
เออ
ถ้าสมมุติว่าเนาะ
ต้องต้องต้องมีตัวกลับผมเนี่ยตัวกลับไปได้ตัวนี้
เออ
โอเค
ตัวเข้าตัวนี้นะ
อันไหนอีกบ้านี่มีหกเก้ามีหกเจ็ดมีเก้าสอง
เจ็ดสิบเนี่ย
เจ็ดศูนย์
หนึ่งหกหนึ่งสี่
โอ้
ยังก็
หนึ่งหกหนึ่งสี่
อ้าวหนึ่งสี่กับทะเบียนรถอีกแล้ว
อันนี้น่ามองเห็นบอกว่าบอกสี่หนึ่ง
เด้โอ้
เออไม่ว่าพาจัดการกับสี่เลย
อืม โอ
อืม้ ครบไป
อืมมันก็พอต่อ เท่านั้นแหละ เอาละรักเดียวหกเจ็ดนี่กลับบอกกลับกลับ
หนักหนักอีกแล้ว
ฮะ
กลับกลับหมดเลย
หนักหนัก
รักตัวเดียวหกเจ็ดเลยกลับบอกผม
ตัวเดียว
หนักหนัก
อืม
หนักหนักพี่น้อง
ผู้ใดงบหน่อย
อืม
หกเจ็ดเจ็ดหกเดียวกลับหมด
ที่
อืม
ให้จับพร้อม
กลับความตัวกลับเนี่ยหมดกลับหกเจ็ดหกจะได้กินบ่
ว่าคิดหกสิบ
โอ้มันจะได้กินหมดที่ <laughs> โอ้ให้จับพร้อมได้พี่น้องเด้อ
อืม
ปาโทปาโท
แค่หกตัวมันเจ็ดตัวไว้ก็ได้ตัวไว้สักเท่าบาทก็คุ้มค่าแล้วอืม
ที่
ถ้ามันก็ด้วยได้ละ
โอ้
อืม
ปาโทปาโท เอาพี่น้องเนาะ
ตัวเดียวหกเจ็ดเจ็ดหกเลยตัวเดียว
จะมาสรุปให้ได้พี่น้องเด้อสำหรับแนวทาง เล่าวขาดปั้ดวันพุธที่จะถึงนี้
เล่าขาดปัด อ่า
นะ
มาครบเลยนะมาให้เนาะ
มาครบทั้งหกตัวแล้วก็จับ
ทั้งสามตัวจี
สี่ตัว
จับคู่ให้
ทั้งสี่ตัวจี
สามตัวจับคู่
มือนี้มาแปลก
เฮงปังรวยนะคะสวัสดีค่ะ
เนาะ
เอาบานนี้จับไปเอฟ
วันนี้มาแปลก
สี่บ่
อ่า
กินได้เวลาไป
อืม มุเจ้าอยากคงจักอีหยังพี่น้องที่ว่าเบิ่งคอมเมนต์ข่อยเบิ่งอยู่พี่น้องเป็นหยัง อืม
คือต่อหลายตัวจี
อ่าเป็นหยังล่ะ
นี่แต่หกตัวจี
เออ
นั่นไม่
เพิ่นให้หกตัวก็เลยบ่
หกวันไม่หกวันเลย
ภาพไม่ชัด โอ
โอ้บริษัท้โอ้สัญญาณมาได้มื้อนี้ฝนตกลิ้น
บ่ชัดก็ รอติดตามคลิปพี่น้องถ้าบ่ชัดก็รอติดตามคลิปเด้อ
เราติดตามคลิป
เนาะมีคลิปให้อยู่ อ่าแล้วก็ฉบับย่อฉบับเต็มเนื้อเนื้อเน้นเน้นแคนแคน
อืม อืมบริษัท
บ่แม่นน้ำลายพี่น้อง
อ่า
เนาะ อ่า
อันนี้กาแฟเพิ่นฝากกาแฟ
หืม โอ้เพิ่นถือน้ำติ
เอาน้ำมันรถการถไปขายอัน
เออ
บักแตงอ่านะ
อ่าค่ากาแฟพี่น้องขอบคุณเพิ่นเนาะ
กาแฟกาแฟขอบคุณมากๆ
เขาเจ้าได้ แต่ว่าเขาเจ้าตั้งหลักบ่ได้อยู่เยอะดิอ่า หลุดไปสองงวด ก็เข้ามาเข้า เด้อพี่น้องเด้อก็ นี่แหละก็ให้เป็นแนวทาง
ค่ะ
เฮาพิจารณาเอาเพราะว่าเพิ่นก็เป็นการคำนวณ มี
บอกง่ายๆคนมัก
อ่ามีเขามีหลุดแน่
ค่ะ
ผู้ที่ติดตามเพิ่น ก็ พิจารณาเอา
อืม
แต่ว่าวัน
มาขาดทุนดอกนี่
พุธ อ่าวันพุธที่ผ่านอ่าที่จะถึงนี่ อ่าผู้ใดตุมักตัวเดียว งบหน่อย
อืม
ฟันเลยตัวใดก่อน
หกเจ็ดเจ็ดหกเหรอ
หกเจ็ด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดหก
กลับความหมด
อืมเจ็ดหกหกเจ็ด
นี่มาตัวเดียวกันแข่งจังบอกหกตัวเดียวกันแล้วนะ
อืม
หกตัวเดียว
อ่า
หกหกเจ็ด
อืม
โอ้ แขนแขนเลยแม่นบ่
เป็นแค่นี้หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดหก
อ่า หกเจ็ดเจ็ดหก
กลับไปเลย
อ่า ให้กลับไปพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเพิ่นเน้นให้มาว่าจะเป็นคือเก้าศูนย์บ่ล่ะ
คือกันแหละคือกันเลยตัวเดียวกันเลยรักบนรักเลยกันเลย
เด้อ อืม
วันบอกคือเขาสมองตัวน้ำมันออกตัวน้ำในเราล่างมันแรงล่าง
อ่า
ไม่ได้อันอันนี้ก็อุบล
อ่าโอ้เป็นเลขออกทางปุ่นติ
อุบลบนคุณเก่า
โอ้
มันห้องมันออกเขื่อนซะ
อ่า เอาแต่ว่าที่แน่ๆพี่น้องเด้อ เฮาเอาไปพิจารณาให้ทั้งหกตัว อ่าแล้วก็คัดออกมาให้มันเหลือสี่ตัวสามตัวสองตัวเลยจะเหลือตัวที่มันสิออกความ
น่ารวยดี
นั่นด้วยเอา
เอฟ ซี นะเบิ่ง
ด้วยเพื่อนด้วยบาดพี่น้องแคปหน้าจอเอาคักๆเด้อเบิ่งคักๆก่อน
อืมเมื่อค่ะครบไปครบไป
ถือ ซับลักบ่
ครบแล้ว
อืม
อยู่นิ่งๆนะบุญเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี เพิ่นเมือง
เอา
ขึ้นมาแล้ว
อยู่นิ่ง เอฟ ซี เห็นบอกให้ข่อยอยู่
เพิ่น
อะไรตัวของคุ้มเนาะ
ใกล้จะหักแล้วเพิ่นว่าโทรศัพท์วิ่นแล้ว
ตาลาย เพิ่นตาลายเพิ่นบอกให้ข่อยอยู่นี่
ครับตัวนู้นแค่คุ้มเนาะ
เฮ็ดหมดนั่นแหละพี่น้องแต่เฮ็ดจังได๋เนาะ อืม
คือบอกสีแดงทับเนี่ยออกแห้งสัตว์
อืม อืม
เดี๋ยวสีแดงทับดีแค่นี้ทับแห้งสัตว์แค่แห้ง
ที่
เออ
เอามาจ้ะนะ
จะไม่ใช่เข็มทับเด็กตัวเก่าหน่อย
อ่า
ทับลงไป
เอาพยานพยานบ่ชัดเจน
แห้งสัตว์แห้ง
อืมเพิ่นมาเห็นเพิ่น
นี่แหละ
อ่า
เมื่อไปเห็นนู่นเนาะเขียนตามข้อเก่ามันเอาซับกันเลยเอองามปวดกัน
อืม เอาคันมันแตกหกตัวก็คือห้าฟ้าปีนแท้พี่น้อง
มีหงอยู่
มีหม่องอยู่เลยจักสิเป็นลี่อยู่ฮู้ใดว่าซั่น
ก็คุยไปแค่นี้
อ่า ลาวแตกแล้วก็สิมารัฐบาลไทยแตกอีก ป๊าดโธ่ อ่าฟันขาดปัดแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยผู้ใดที่ติดตามเพิ่นเด้อ อ่า ฮอดมือแล้วฮอดเฮาสิลงสนามแล้ว
ใครจะสอบผ่าน
อ่าใครจะสอบผ่าน เนาะ
เอา
ตัวเดียวน้อยๆแข็งๆของเพิ่นก็ตามนั่นแหละ
ชุดแนวทางลาวขาดปั้ดนะ
อืม แต่ว่าตัวนี้เอาเหล้าขาดปัดไปซะก่อนพอได้
เอาเดี๋ยวเพิ่นจะโยกให้มึง
ห้องท้อง
พอพอมีทุนบ่
พอมีทุน
อืม
อ่า
เนาะสองสีเดี๋ยวมัน
อืม
ก็ได้สิเออ
อะก็มันยัง
อืม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อ เนาะถ้าไม่ชัดก็รอดูในคลิปเพราะว่าจะลงคลิปให้อยู่
มันมีคลิปอยู่ ไลฟ์สดมันสัญญาณอาจจะไม่ได้ฝนมันลิ่นพี่น้อง
อ่า อืมฝนดิ้นอากาศสภาพบ่ดีมากมองนี่หาแล้วมองก็ชัดๆเลยพี่น้อง
อืม
เนาะแต่ว่ามันอยู่กับคลื่นอยู่กับสัญญาณนั่นแหละเนาะเดี๋ยว
ทั้งฝน
อย่าว่ากันค่อย
ว่าฝนตกฝนลิ่นแน่นี่เห็นมาเช่นขาดปัดลิ่นแต่เมื่อคืนนี่บ่
ค่อยยึด ตา
ขึ้นเนาะต้องไปไข่ทะเลเหรอ
โอ้ ไก่ทะเลบ่
ไม่ขึ้น
อืมขึ้นเจ
ไม่ขึ้นเนาะ
เออ ว่าสภาพแต่ละหม่องมันบ่คือกันพี่น้อง
อืม
อืม
ไปหม่องนึงขึ้นถ้าจัดบาง
สโอกาสบ่มีติ
อืม อ่าแต่ว่าแต่ละหม่องนี่อันนี้มื้อนี้ค่อยก็มา หาให้ต่อช่องสิไล่ตาอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นให้หกตัว
อืม อืม
พี่อ่าพี่น้องไปจับคู่เอา
บ่ตัวรถ
อ่าสามตัวท้าย มีตัวใดแน่สี่ตัวท้ายมีตัวใดแน่ เนาะโตที่เพิ่นเน้นให้ก็มี เนาะ
หกเจ็ดนี่บ่
โอเคเจ็ดหกนี่
คันอีกคู่หนึงตัวละตัวตัวร่องนี่ตัวร่องจากหกเจ็ดนี่
อ่า
มันไม่สั้นหรอกมันมันก็ไม่หลายตัวดอกมันขึ้น
โอ้เพิ่นเด่นเท่านี้เอา
เออเพิ่นก็จับคู่ให้
อืม
พิจารณาเอา
แค่นี้
ที่โนดนี่แหละ
เอออยู่ในนั่นละ
เออ หกเจ็ดก็แสดงว่าต้องเน้นไปทางล่างเนาะ
เออเพราะว่า
อ่าเก้าสอง
สี่ตัว สูตรเพิ่นมาสัตว์นี่
อ่าเจ็ดเก้าสอง ตัวกันหนึ่งหกหนึ่งสี่พี่น้อง
อืม
อ่าถ้ารอบเลขอ่ะ
ปักแตง
บักแตงกับของฝากซะ
เออของฝาก
อืมเป็นของฝากให้
มาให้เห็นตัวไหนจะได้เขียนหน่อยจักหน่อย เฮ้ยบ่เขียนไม่สิเขียน
เอาก็ มันก็ศูนย์เก้าแล้ว
บอกบอกบอกเขาเจ้าเบิ่งตัวเดียวกันมาถามเขาเจ้าเบิ่งเนาะ ตัวเดียวกันมาเบิ่งเนาะ
อ่า บักแตงเขาก็ว่ามันศูนย์เก้าเลยพี่น้อง
อืม
อืม
นี่เห็นมั้ยนี่
ตัวเดียวกันมาดิ
อืม นี่ลูกบักแตง
เก็บมาเมื่อเช้านี่แหละ
ศูนย์เก้าแล้วนี่เนาะ
ศูนย์เก่าหรือแตง
อืม
ชัดๆมันจะออกต้องกดแล้วบ่
อืม
ทวน <laughs> เอามาเขียนไว้นะมาในแตงศูนย์เก้าแล้วนะ
เออ
หืม
เอามาเขียนไว้ในแตง ศูนย์เก้า
อืม
แล้วแต่ไผสิเอาบ่ แตงเนาะมันขึ้นบักแตง
เห็นชัดเจนอยู่คือศูนย์เก้าแล้วพี่น้อง
เลขขึ้นบักแตงนะพี่น้องเด้ออันนี้แล้วแต่ไผสิเอาบ่
อืม อืม
ขึ้นบักแตง
อ่า
ของแท้ติ
ของแท้
ของแท้
เขาเขียนไปถ่ายเลยติ
เออ
เป็นว่าจะมาเอาเหล็กเล่าเขียนถ่ายบ่
เออ
เตะดักอยู่
อ่า เอานี่คือบักขึ้นบักแตงเพิ่มเติมเพราะว่าศูนย์เก้าคนฟันคักว่าสั่นพี่น้อง
เก็บมามื้อเช้านี่
เออแต่อันนี้มาบังเอิญได้เห็นบ่นี่ศูนย์เก้า
อืม
เห็นไหม
เอาเป็นหลักฐานเนี่ยเมียนำนะ
อืม ศูนย์เก้านะ
มันออกถือมันออกถือขึ้นมาอีก
พอได้ไง
น่าน่าจะเป็นศูนย์เก้า
ออกเลยไงออกขึ้นมาไหม ไม่ลืมดอก
เออเออเนาะนี่โอ้ชัดเจนเลยพี่น้องศูนย์
สัตว์อยู่
ให้
อืม
เก้า
คือศูนย์เก่าเลย
ถ้าเขียนแบบนี้
อ่าอ่า
ก็ศูนย์เก่าก็คักแหละ
อืมศูนย์เก่าคัก
อ่า เอาพี่น้องเนาะ
ยังไงล่ะบ่จักมันเป็นสันเห็นกันเนาะธรรมดา
อ่า
แล้วแต่ใครจะไปพิจารณาเอา
เอาสำหรับเราวันพุธที่สามสิบเอ็ดนี้
ค่ะเฮงปังรวยทุกท่านสวัสดีค่ะ
ขอให้มีโชคมีหมานน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ทางช่องให้เป็นแนวทางครับผมเนาะ ถูกผิดก็อย่าว่ากันเนาะเป็นเด็กคำนวณไม่มีใครรู้ เนาะแต่ว่าเพิ่นให้มากก็เป็นการคำนวณพี่น้องตัวเลข ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี
อืม
ขอให้เฮงๆปังๆครับผมสวัสดีครับ
อืม